มาค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาแจกแนวทางหวยลาวนะคะ ใครที่รอแนวทางหวยลาวสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ติดตามได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่โปรแกรมรวมโชคนะคะ เพื่อนๆ ใครที่เล่นหวยหุ้นนะคะ หวยรัฐบาลหวยลาวนะคะ ไม่รู้ว่าจะซื้อโปรแกรมไหนนะคะ แอดมินแนะนำเป็นโปรแกรมรวมโชคเนาะอ่าหลายท่านนะคะ บอกโปรแกรมแอดมินมีปัญหานะคะ ไม่เห็นเคลมประกันหรืออะไรก็ตามนะคะทำไมจะไม่เคลมนะคะ ถ้าคุณเป็นลูกค้าแอดมินจริงๆนะคะ คุณจะรู้ว่าอ่าแอดมินแจ้งทุกคนนะคะว่าให้คุณเก็บสลิปเอาไว้นะคะเนาะเราไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าคุณเก็บสลิปเอาไว้เนี่ยสลิปโอนนะคะ คุณสามารถเข้ามายืนยันนะคะ ว่าคุณเคยเป็นลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเคยซื้อนะคะ ไม่ว่าจะช่องทางไหนนะคะ คุณเก็บสลิปเอาไว้นะคะ มันเป็นอะไรที่ยืนยันตัวตนคุณได้ดีมากที่สุดนะคะเนาะซึ่งแอดมินก็บอกนะคะ บอกทุกคนนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่เอ่อตั้งแต่ใครก็ตามนะคะ ที่ติดตามแอดมินเนาะตั้งแต่ต้นนะคะ จนปัจจุบันนะคะเนาะแอดมินจะบอกให้ทุกคนว่าเก็บสลิปเอาไว้นะคะ คุณจะได้ยินคำนี้เสมอนะคะ และคุณก็จะเห็นคำพูดนี้นะคะ ก่อนชำระเงินนะคะ ทุกครั้งที่แอดมินมีการแจ้งชำระเงินเนาะแอดมินจะบอกหมายเหตุเลยนะคะ ว่าให้คุณยืนยันด้วยสลิปนะคะ แนะนำให้คุณเก็บสลิปเอาไว้นะคะ เพราะมันคือผลประโยชน์ของคุณเองนะคะเนาะมันคือผลประโยชน์ของคุณเองนะอ่าจะมาบอกว่าทำไมแอดมินไม่เก็บข้อมูลนะคะ ขนาดผลประโยชน์ของคุณเองคุณยังไม่รักษานะคะเนาะพูดแค่นี้แหละนะคะเนาะให้คุณคิดเอาเองนะคะ ในเมื่อคุณอย่าคาดหวังให้คนอื่นรักษาผลประโยชน์ให้คุณนะคะ คุณต้องรักษาผลประโยชน์ตัวตัวคุณเองให้มากที่สุดนะคะ ซึ่งแอดมินก็แจ้งอยู่แล้วว่าให้คุณเก็บสลิปเอาไว้นะคะ ส่วนใครที่ลืมสลิปนะคะ คุณสังเกตนะคะ คนที่ซื้อโปรแกรมของแอดมินนะคะ โปรแกรมที่มีราคาแพงเนี่ย โปรแกรมไหนที่แอดมินบอกว่ามีการอัปเดตนะคะ แอดมินจะให้คุณเนี่ยแจ้งอีเมลนะ ใครที่เป็นลูกค้าแอดมินเนี่ยจะได้แจ้งอีเมลกันทุกทุกคนนะคะ อีเมลตัวนี้เนี่ยนะคะ เป็นตัวอัปเดต ต่อให้ไฟล์คุณหมดอายุก็ตามนะคะ ถ้าคุณใช้อีเมลที่คุณแจ้งแอดมินมาเนี่ยนะคะ คุณสามารถเข้าไปดาวน์โหลดไฟล์ได้เลยนะ อ่า เรามีการรักษาผลประโยชน์ให้คุณสองระดับนะคะ ระดับที่หนึ่งคือเก็บสลิปเอาไว้ยืนยันตัวตนนะคะ ว่าคุณเคยซื้อโปรแกรมนะคะ ระดับที่สองคืออีเมลนะคะ อีเมลเนี่ยนะ ถ้าคุณลืมดาวน์โหลดไฟล์ของแอดมินเนี่ย คุณเข้าไปอีเมลของคุณเลยนะคะ ถ้าคุณแจ้งอีเมลถูกต้องเนี่ย ยังไงคุณก็ได้รับอีเมลอัปเดตนะคะ ไม่ว่าจะอยู่สแปมเอยหรืออะไรก็ตามนะคะ ให้คุณเช็คอีเมลของคุณนะ ว่าคุณตั้งระบบความปลอดภัยไว้หรือเปล่านะคะ อีเมลของแอดมินเนี่ย มันจะอยู่ในลักษณะ เอ่อ ลักษณะของ เอ่อ สแปมเนาะ อ่า ถ้าคุณหาอีเมลของแอดมินไม่เจอนะคะ คุณเข้าไปดูในสแปมได้เลยนะคะ เนาะ ใครที่จะซื้อโปรแกรมของแอดมินนะคะ ไม่ว่าจะโปรแกรมไหนก็ตามนะคะ แอดมินแนะนำให้คุณศึกษาข้อมูลให้ชัดเจนก่อนนะคะ คุณจะได้ยินคำนี้แอดมินเสมอนะคะ แอดมินบอกคุณเสมอเนาะ ตั้งแต่แรกๆนะคะ แรกๆจนทุกวันนี้คุณก็ยังได้ยินคำพูดคำเดิมนะคะ เนาะ ขอคนที่รับความเสี่ยงได้ หากคุณเป็นคนที่รับความเสี่ยงไม่ได้เลยนะคะ แอดมินไม่ ไม่แนะนำให้คุณซื้อโปรแกรมนะคะ ใครไม่มีเงินติดตามแนวทางแอดมินในช่อง YouTube นะคะ เราแจกแนวทางฟรีๆเนาะ ส่วนใครที่มีเงินนะคะ อยากจะซื้อโปรแกรมไปใช้เองนะคะ สะสมโปรแกรม ไม่มีผิดหวังนะคะ พูดแค่นี้นะ ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ ไม่เหมือนเจ้าอื่นแน่นอนนะคะ โปรแกรมของแอดมิน ถ้าไม่ดีจริงนะคะ พูดแค่นี้นะ ถ้าไม่ดีจริงไม่อยู่มาได้ขนาดนี้นะคะ สามถึงสี่ ปีนะคะ ถ้าของเราไม่ดีจริงๆนะคะ อยู่ไม่ได้แน่นอนนะคะ ราคาก็แพงนะคะ ขายมาตั้ง สามสี่ ปีเนาะ รีวิวก็เยอะนะคะ เนาะ ถูกหวยกันทุกคนนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เนาะ อ่ะ โอเคนะคะ ไม่เสียเวลาแล้วนะคะ วันนี้นะ มีคนมาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของแอดมินนะคะ เนาะ บอกแอดมินไม่รับประกัน แอดมินไม่เคลมนะคะ คุณทำตามเงื่อนไขของแอดมินไหมนะคะ อันนี้คือต้องย้อนถามคำถามตัวเองนะ ว่าคุณทำตามเงื่อนไขไหม คือคุณเก็บสลิปเอาไว้หรือเปล่านะคะ คุณแจ้งอีเมลถูกต้องหรือเปล่านะคะ ถ้าทุกอย่างมันถูกต้องนะคะ ต่อให้คุณไม่มีสลิปนะคะ คุณก็ยังมีอีเมลเนาะ คุณก็ไปดาวน์โหลดไฟล์ในอีเมลได้นะคะ รหัสเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนนะคะ ถ้าคุณเคยได้รหัสของแอดมินอะไร นะคะ คุณก็ได้ใช้รหัสนั้นนะคะ เนาะ ไม่เคยเปลี่ยนอีเมล หรือ เอ่อ แอดมินไม่เคยเปลี่ยนรหัสเลยนะคะ ใครที่ติดตามแอดมินไม่เคยเปลี่ยนรหัสนะคะ เนาะ เพื่อนสามารถเข้าไปรหัสเดิมได้นะคะ อ่ะ อันเนี้ยต้องย้อนกลับมาว่าอันนี้คือปัญหาของคุณเองไหมนะคะ เนาะ ก่อนที่จะโวยวายนะคะ ว่าคุณรักษาผลประโยชน์ตัวเองได้มากสักเท่าไหร่นะคะ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ โอเค ตอนนี้เนี่ย เดี๋ยววันนี้เนี่ย แอดมินจะมาแจกแนวทางหวยลาวนะคะ แอดมินก็หวังว่าแนวทางที่แอดมินแจกนะคะ จะทำให้เพื่อนๆถูกหวยนะคะ เนาะ เพราะว่างวดที่แล้วเนี่ย แอดมินแจกแนวทางหวยลาวนะคะ ก็เข้า สามถึงสี่ งวดติดนะคะ งวดนี้เราก็จะมาแจกแนวทางอีกแล้วนะคะ เนาะ ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้เนี่ย แอดมินจะแจกสองสูตรนะคะ ก็คือสูตร สามร้อยยี่สิบ นะคะ แล้วก็สูตร สามร้อยยี่สิบสอง ซึ่งแอดมินเนี่ยจะเอาสองสูตรนี้ชนกันนะคะ เพื่อที่จะลดต้นทุนนะคะ หรือใครจะสะดวกเล่นสูตรไหนก็เลือกเล่นสูตรนั้นนะคะ ใครงบน้อยนะคะ จับชนเลยสูตรไหนเลขไหนชุดไหนตรงกันก็เล่นชุดนั้นนะคะ อ่ะ โอเค ตอนนี้เนี่ยนะ แอดมินจะอธิบายให้คุณฟังนะคะ วิธีการใช้งานของโปรแกรมของแอดมินเนี่ยนะคะ โปรแกรมของเราเนี่ยใช้บน Microsoft Excel นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งบนมือถือคอมพิวเตอร์ iPad iPad แล้วก็ iPhone อ่ะ ทีนี้เนี่ยคุณคีย์ข้อมูลนะคะ ในช่องสีแดงเนาะ อันนี้คือผลของงวดที่ผ่านมานะคะ คุณคีย์ข้อมูลเสร็จนะคะ งวดนี้ได้อะไรนะคะ เจ็ดและศูนย์ เด่น เจ็ดและศูนย์ คุณเอาเนี้ยไปวิ่งบนรูดล่าง เจ็ดและศูนย์ นะ ถ้าคุณจะเล่นเจาะนะคะ คุณเอาเลขชุดนี้ไปเจาะ สองตัว อ่ะ โอเค แคปหน้าจอนะคะ ใครไม่ทันเนี่ย คุณกด slow นะคะ slow slow นะ ในช่อง YouTube ได้เลยนะคะ มันจะมีตัวตั้งค่าอยู่นะ คุณตั้งความเร็วตรงนั้นได้เลยนะ อ่ะ ทีนี้เนี่ย มาต่อ สามร้อยยี่สิบสอง นะคะ สามร้อยยี่สิบสอง เนี่ย ชุดนี้เนี่ยนะคะ เราจะต้องกรอกเลขอะไร เลขหกตัวนะ เดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะดูเลขหกตัวของงวดที่แล้วนะคะ เลขหกตัวของงวดที่แล้วคืออะไรนะคะ เลขหกตัวของงวดที่แล้ว คือ ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า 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 อ่ะ คลิกนะคะ ตอนนี้เนี่ยคุณได้เลขวินออกมาแล้วนะคะ คุณสามารถเอาสูตรนี้เนี่ยไปวินสามตัว สองตัว สี่ตัวได้เลยนะคะ อันนี้คือสูตร สามร้อยยี่สิบสอง วิน แปดเก้าศูนย์สองสามสี่ นะคะ แอดมินบอกเลยว่าโปรแกรมของแอดมินเนี่ยสามารถประยุกต์ได้ทั้งหมดเลย นะคะ คุณซื้อไปคุณไม่ผิดหวังแน่นอน นะคะ มีกลุ่มสมาชิกไว้พูดคุยกันนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ จ่ายเงินมาแล้ว โอ้โห กลัวไม่คุ้มนะคะ เนาะ ไอ้คำว่าไม่คุ้มของคุณคือยังไง นะคะ อันนี้ต้องตีกลับนะ อ่า เพราะยังไงเนี่ยซื้อไปเนี่ย แอดมินบอกเลยว่ายังไงคุณก็ถูกแน่นอนนะคะ โปรแกรมนี้เนี่ยขายเราขายมา สามสี่ ปีแล้วนะคะ ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะคะ ทุกคนเนี่ยได้กำไรแน่นอนนะคะ ขนาดคุณไม่ซื้อเนี่ย ถ้าคุณดูไลฟ์สดของแอดมินหรือคลิปแอดมินเนี่ย คุณก็รวยได้อะ แค่นี้แหละนะ อ่ะ ทีนี้เนี่ยเราได้เลขเด่นออกมาแล้ว เลขวินออกมาแล้วก็คือ เก้า แปด ศูนย์ สอง สาม สี่ อ่ะ ทีนี้ แอดมินจะเจาะสำหรับคนงบน้อยนะคะ เราได้เลขวินมานะ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็มาสูตร สามร้อยยี่สิบสอง นะคะ อันนี้คือหวยลาว คืนนี้เนาะ ก็วันที่ หกทับห้าทับหกเจ็ด นะ สูตร สามร้อยยี่สิบสอง นะคะ วินของเราได้คือเลขอะไร นะคะ วินของเราได้ นะ วิน แปดเก้าศูนย์ สาม สองสามสี่ อ่ะ ตอนนี้คุณได้สูตรวินนะ แต่หน้านี้ตอนนี้เราอยู่สูตรเท่าไหร่ สูตร สามสองศูนย์ อ่ะ ทีนี้ เรามาดู นะคะ เลขเด่นของเราเนี่ย นะ เลขเจ็ดกับเลขศูนย์เนี่ย มีในสูตรวินไหม นะคะ ซึ่งในสูตรวินของเรามีเลขศูนย์ แอดมินจะฟันนะคะ ฟัน ฟันไปที่เลขศูนย์ นะคะ ให้ใคร ใคร ใครจะเน้นเนี่ย คุณเน้นไปที่เลขศูนย์เลย คุณเอาไปวิ่งบนรูดล่างนะคะ เลขศูนย์อย่างเดียวเลยนะ ทีนี้ถ้าคุณจะเจาะคุณงบน้อย คุณก็มาดูนะคะ ในชุดเลขศูนย์เนี่ย เจาะสองตัวเนี่ยนะคะ เลขศูนย์เนี่ย มีเลขชุดไหนที่ตรงกับเลขวินบ้าง นะคะ ก็มีศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ถูกไหม ศูนย์ห้ามีไหม ไม่มี ศูนย์หกมีหรือเปล่า ไม่มีนะคะ คุณเน้นไปเลยนะ เน้นไปเลย ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ นะคะ ใครจะซื้อโปรแกรมแอดมินเนี่ย ขอคนที่รับความเสี่ยงได้ งดดราม่า นะคะ ใครรับความเสี่ยงไม่ได้เลย คุณไม่ต้องซื้อ นะคะ แอดมินบอกคุณเสมอนะคะ ทุกคลิปนะ ใครที่เป็นลูกค้าของแอดมินตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันนะคะ แอดมินจะบอกคุณเสมอนะ ว่าขอคนที่รับความเสี่ยงได้ ไม่ได้ยิงนะคะ ไม่ได้ยิงเลย นะ ถามว่าขายโปรแกรมเนี่ย นะ ใครก็อยากขายเนาะ ใครก็อยากทำเป็นนะคะ แอดมินจะคุยดีกับพวกคุณก็ได้นะคะ เนาะถ้าแอดมินอยากจะขายโปรแกรมจริงๆนะคะเนาะอ่ะแอดมินเนี่ยอยากขายให้คนที่เขาอยากรวยจริงๆอยากมีความพร้อมจริงๆรับความเสี่ยงได้จริงๆนะคะใครที่ซื้อไปแล้วดราม่ารับความเสี่ยงไม่ได้ไม่ต้องซื้อนะคะคุณติดตามแนวทางฟรีๆของแอดมินหน้าเพจหน้าเฟซช่อง YouTube นะคะเท่านั้นพอนะคะเนาะอืมนะคะไม่ใช่ว่าอย่างนั้นอย่างนี้เนาะต้องเข้าใจนะคะหวยมีเข้ามีหลุดนะถ้าคุณจะคาดหวังว่าคุณจะต้องเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะปล่อยผ่านนะคะแนะนำให้ไปสูตรอื่นไปเจ้าอื่นนะคะเนาะอ่ะประมาณนี้นะคะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะแอดมินไปก่อนนะคะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยละกันนะคะคลิปนี้แอดมินไปก่อนละกันนะคะบ๊ายบายค่ะ